ตัวเลขชี้ชัด พรพรรณ ลูกยางสาวไทยคว้ามือเซตอันดับ ห้า ศึกเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า หลังจากที่ขับเคี่ยวลุ้นแชมป์กันมาจากทั้งหมด สิบแปด ชาติตั้งแต่รอบแรกจนถึงนัดชิงชนะเลิศ โดยรอบชิงชนะเลิศทีมชาติอิตาลีสามารถเอาชนะบราซิลไปได้ สามถึงหนึ่ง เซต ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า ยี่สิบห้าถึงสิบแปด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบสอง และ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบสอง ป้องกันแชมป์ไว้ได้อีกสมัยและถือเป็นการคว้าแชมป์สมัยที่สามในประวัติศาสตร์ ภายหลังจบทัวร์นาเมนต์สหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ เอฟ ไอ วี บี ได้สรุปสถิตินักกีฬาที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในปีนี้ปรากฏว่า ชมพู่ พรพรรณเกิดปราดมือเซตสาวทีมชาติไทยมีชื่อติดอันดับ ห้า ของโลกตำแหน่งมือเซต Best Setter ซึ่งมือเซตสาวไทยวัย สามสิบสอง ปีมีสถิติเซตบอลสำเร็จทั้งหมด สามร้อยสิบเอ็ด ครั้งคิดเป็น สามสิบเอ็ดจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ จากทั้งหมด เก้าร้อยแปดสิบหก ครั้งนอกจากนี้ยังมีค่าเฉลี่ยเซตประสบความสำเร็จต่อเกม ยี่สิบห้าจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ ถือว่ามากที่สุดเป็นอันดับ ห้า ของมือเซตจากทั่วโลก สำหรับผลงานของทีมนักตบลูกยางสาวไทยเก็บไปได้ หก คะแนนจากผลงานชนะ หนึ่ง นัดแพ้ สิบเอ็ด จบอันดับ สิบเจ็ด จากทั้งหมด สิบแปด ทีมรักษาสิทธิ์อยู่รอดในศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีกต่อไปในฤดูกาลหน้า